ก็ไปห้าหมอสิโดนแน่ก็ไปห้าหมอดูสิข้ารู้ข้าเห็นเจ้าไม่ต้องพูดอะไรเท่านั้นชาติที่แล้วเจ้าทำเวรทำกรรมกับไก่เอาไว้มากชาตินี้วิญญาณไก่เลยตามเจ้ามาแล้วหนูต้องทำยังไงอะคะแม่หมอก็ไปทำบุญซะสิไม่เห็นจะยากเลย แล้วนี่แป่เปิดปีโป๊ปปัดแบดจบ